Đến lúc sáng à, bán được hai đấy rồi cháu lại đem ra lại ngồi bán, cũng non lắm.
Tưởng chưa bà về.
Chưa về mà cháu lại đem ra.
Hôm nay áo đẹp quá nhỉ.
<laughs> Ngon lắm ạ. Đấy, đấy, ngon lắm.
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นฤดูของข้าวเม่าที่เวียดนามค่ะ อยากกินมาตั้งนานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้แบบสบโอกาสเจอสักทีเลยนี่ น่าทานไหมคะ อ่า ขีดละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ค่ะ หาร หาร เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ลอง ลองหารดู อันนี้ซื้อมาประมาณ ห้าหมื่น เนี่ย เพราะว่าอยู่ที่นครพนมอ่ะ มีแล้วก็ชอบกินมากที่เขาจะทำเป็นของหวานคลุกกับน้ำตาล แล้วก็มีมะพร้าวอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวขอลองชิมก่อนนะ ดมก่อน อืม หอม อืม ไม่ต้องปรุงอะไรเลยค่ะ อร่อย หอม กลิ่นธรรมชาติ แล้วก็ใบนี้ที่ห่อนะคะ ก็เป็นใบบัวด้วยค่ะ ภาษาเวียดนามข้าวเม่า เรียกว่า แป๊บหนึ่งนะคะ กลืนอยู่ โกมนะคะ โกม ซึ่งข้าวเม่าเนี่ย ก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากข้าวเม่า ก็คือขนมที่เรียกว่าแบ่งโกมนะคะ ถ้าดูในคลิปที่ผ่านมา อาจจะพอจำกันได้ที่เป็นกล่องสีเขียวๆอะค่ะ ที่แป้งนิ่มๆอะค่ะ หรือว่าไอศกรีมที่จ่างเตี่ยนนะคะ ก็จะมีเกมโกมนะคะ ที่เป็นไอศกรีมสีเขียวก็มาจากข้าวเม่าตัวนี้เองค่ะ วันนี้ วันนี้ลมแรงมากเลยค่ะ ฝนตกด้วย เดี๋ยวขออนุญาตไปทานโกมต่อก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ